ก้องซดพชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมชาวก้องซดพชร์มูฮะวันนี้ครับอยู่กับผมครับเจิ้นครับ
ค่ะ ก๊อฟแก๊ปค่ะ
วันนี้ฮะเราจะพาคุณผู้ชมครับมาซดครับอาหารอร่อยๆ
อ๋ อ
วันนี้ผมอยากกินข้าวหมกอร่อยๆไก่กรอบๆหอมๆเราอยู่ที่ไหนครับพี่ก๊อฟแก๊ป
อยู่ที่ร้านข้าวหมกไก่สยามค่ะต้องบอกเลยว่าที่นี่นะคะอยู่พุทธมณฑลสาย2ซึ่งร้านนี้เนี่ยเขามีหลายสาขามากเจิ้น
จริงเหรอ
และนอกจากข้าวหมกไก่เนี่ยเขายังมีข้าวหมกเนื้อด้วย
คุณเดินไปไหนเนี่ย
เนี่ยเขาให้ดูแบบ action
อ๋อคุณเดินไปข้างหน้าแต่ผมยังเดินไปข้างหลังแล้วเพราะหิวแล้วเราเดินไปข้างหลังกันดีกว่า
อ๋ออยู่แล้วตามมาเลยค่ะ
ไปฮะคุณผู้ชมครับ ครับผมนะฮะ
คุณเจิ้นค่ะเราอยู่กับใครคะตอนนี้
ตอนนี้ครับเราอยู่กับอายุน้อย10 ล้านนะโอ้10
โอ้โห
ล้านนะ
คนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เจ้าของร้านคุณไอใช่ไหมคะสวัสดีค่ะคุณไอ
เจ้าของร้าน สวัสดีครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฮะ
สวัสดีครับผม ครับผมยินดีครับผม
วันนี้ก็ว่างนะเห็นสมัครงานอยู่นะครับลองมาสมัครเลย
<laughs> ครับผม
ร้านที่นี่เนาะต้องบอกเลยว่าอยู่สาขาสาย2
จริงไหม ครับ
ครับผม
ปัจจุบันนี้ข้าวหมกไก่สยามนี่มีกี่สาขาคะ
ตอนนี้มี10ครับผม
นี่ไงก็บอก10 ล้านอายุน้อย10 ล้าน
โอ้ก็ร้านละร้านแต่ร้านนี้นะคะต้องบอกเลยว่าตกแต่งได้แบบว่าดูแบบทันสมัยมากคุณไอคะร้านนี่เปิดมานานหรือยังคะ
ใช่ครับ
ถ้าทุกสาขารวมกันตั้งแต่สาขาแรกตอนนี้ก็27ปีแล้วครับผม
โอ
อายุพอๆกับดิฉันเลย
้
ครับผม
27 ปี
ใช่
เธอ 27
เด็ก
เกิด
เหรอ
มากครับ
<laughs> เมาแล้วที่ร้านนี้แสดงว่าคุณไอ
ครับผม
มาครอบครัวนี้ทำมาตั้งแต่แรกเลย
ใช่ครับตอนนี้เป็นผมเป็นเจนที่2เนาะที่เข้ามาบริหารครับผม
อืม อ๋อ ความพิเศษของร้านข้าวหมกไก่สยามนี่คืออะไรครับ
ครับผม ถ้าเอาเป็นเมนหลักๆเลยนะครับจุดเด่นของเราก็คืออาหาร
ค่ะ
ครับ
จะไม่เหมือนกับที่อื่นรสชาติที่จะเป็นเบสหอมกลางๆคนกรุงเทพทานได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับผม
ครับจะไม่เหมือนกับที่อื่นที่อาจจะมีกลิ่นเครื่องเทศที่ฉุนเกินไปประมาณนี้ใช่ครับ
และถ้ามาถึงปุ๊บเนี่ยต้องสั่งเลยคือเมนูอะไรครับ
เออ
ครับผมก็เมนเลยนะครับก็จะเป็นข้าวหมกไก่ครับผมที่ทุกคนจะทานกัน
ตามชื่อร้านเลย
ใช่ครับจะเป็นจานหลักแล้วก็ถ้าใครที่อยากทานเนื้อก็เราก็จะมีเป็นข้าวหมกเนื้อ
อืม
อ่า
ครับผม แล้วก็จะมีพวกน้ำซุปที่ทานคู่กันก็จะมีส่วนมากลูกค้าที่มาก็จะทานเป็นซุปไก่ครับผมซุปเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ร้านนี้ก็เป็นซุปหาง
อืม
เป็นซุปหางวัวครับผมซึ่ง
วัว
อืม
ตัวนี้จะเป็นตัวหายากแรครับผมแล้วก็ น่าจะเป็นขายดีที่สุดเพราะว่าถ้าส่วนมากเนี่ยลูกค้ามาจะต้องสั่งจองไว้ก่อน
อ๋อครับ
โอ้
ครับผม
คือเมื่อสักครู่อยู่หน้าร้าน
ครับ
คือข้าวเหนียวปิ้งมีหลายไส้มาก
ใช่ครับ
คือที่ร้าน
ใช่
อันนี้มีมานานยัง
ทำเอง ทำเองหมดเลยครับผม
ที่แบบว่าจะเข้ามาร้านแล้วเนอะแล้วพี่เจิ้นสะดุดตา
ครับ
เห็นแต่ละไส้นี่คือปกติเราจะเห็นไส้แบบไส้ไข่ไส้เผือกเนาะ
ครับ
ครับ
เมื่อกี้ที่สะดุดตาคือไส้กุ้ง
ไส้กุ้ง
เป็นไส้ฟักทองเมื่อกี้นะคะแล้วก็มีไส้สังขยาไส้มะพร้าวอ่อนคือมีเป็นแบบ
ไม่ใช่ ครับ อ๋อ
หลากหลายครับ
เป็น10 กว่ารสเลยเนาะ
ใช่เป็น
เนี่ยเดี๋ยวจะมีไส้ใหม่นะ
ค่ะ
ไส้หมกไก่
<laughs> น่าสนใจครับน่าสนใจ
ครับน่าสนใจจริงเหรออ่ะ
น่าทานมากอันนี้แสดงว่าก็เหมือนแบบเป็นการแบบรองท้องก่อนมากินแบบ
ครับ
ครับผม
หรือว่าตบท้ายก็ยังได้เนาะ
อย่างลูกค้าทานอาหารเนี่ยครับเวลารออาหารก็จะแบบเดินเข้าไปเลือกข้าวเหนียวปิ้งตรงนี้
ค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็เอามานั่งทานรอได้
เรียกน้ำย่อยแบบดูสวยงามดูมีบาร์โค้ดอ่ะนะโอ้นะได้ยินชื่อนะคะข้าวหมก
น่ารักครับน่ารัก
ครับ
ไก่สยามมานานมากวันนี้มาอยู่ที่ร้านแล้วอยากชิมคุณไอเดี๋ยว
ได้ครับผมได้
ครับ
ขอตัวเราสองคนแบบชิมก่อนได้ไหม
เลย ได้ครับยินดี
ขอบคุณคุณนายมากเลย
แล้วเดี๋ยวจะมาบอก
ครับขอบคุณครับผม
ครับ
ผลลัพธ์นะว่าแบบว่า
ขอบคุณ
เนอะ
ถูกใจและอร่อยแค่ไหน
ครับ
ผมเห็นนะคุณมองข้าวเหนียวปิ้งอยู่นะฮะ
ว้าย
มาฮะมาชิมดีกว่าครับ
ถึงเวลาชิมแล้ว
ได้เลย
signature ของร้านก่อนค่ะข้าวหมกไก่สยามก็ต้องรับประทานข้าวหมกไก่สยามก่อนนะคะ
ครับผมนะ ครับผม
ชิมแล้วนะคะไก่ชิ้นใหญ่มาก
แล้วก็ที่นี่ให้ข้าวเยอะมากนะ
ใช่ค่ะ
และนี่ครับสิ่งที่ผมชอบมากนี่เลย หอมเจียว
ใช่
ปกติพี่เป็นไหมชอบทานเล่น
ใช่ไม่เป็นค่ะเป็นคนปกติค่ะ
ชอบทานเล่น จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
หลายคนก็ชอบทานเล่นนะ
<laughs> เอาเหรอชิมก่อนนะคะอันนี้ข้าวหมกไก่ค่ะ
ครับ ครับ
ส่วนของพี่เจ้านี่เป็น
ข้าวหมกเนื้อครับ
อร่อยไม่ฉุนมากด้วยนะคะแล้วก็ไก่เนื้อนุ่มมากทานกับหอมเจียวทอดนะคะแล้วก็น้ำจิ้มเนาะที่เขาต้องทานคู่กันเนี่ยรสชาติดีเลยคุณผู้ชมแล้วถูกมากเยอะมาก59 บาท
ครับ ครับผม ครับผมมาต่อครับกับที่นี่ครับเมนูข้าวหมกเนื้อนะคุณผู้ชมครับนี่โตๆเลยนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่ผมได้ชิมนี่แล้วอุ๊ยพี่ครับ
อร่อย ใช่ โห ไม่แข็งด้วยเนาะตัดปุ๊บหลุดเลย
หลุดเลยนะเมื่อสักครู่ผมชิมตัวน้ำจิ้มล้วนๆนะตัวน้ำจิ้มจะมีความหวานหน่อยๆแล้วก็มีความหอมนะฮะแล้วนะครับนี่ครับ
ค่ะ ใช่ เผ็ดนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆอร่อย
เป็นนิดๆนะฮะ นี่ครับโรย
นี่พี่เจิ้นชอบมากหอมเจียว
หอมเจียวชอบมากแล้วก็หอมเจียวกับข้าวหมกเนี่ยมันเป็นอะไรที่คู่กันนี่ครับอ่ะชนหมกจึงนี่ครับ
ไก่ก็อร่อยมากส่วน อร่อยมาก
หอมมากหอมมาก
กลิ่นเครื่องเทศหอมมากแล้วไม่แบบไม่ฉุนเกินด้วย
ต่อมานี่เลยพี่แก๊ป
ค่ะ
เมนู signature ของร้านนะครับก็คือซุปหางวัวที่เป็นซุปที่ต้องจองนะแล้วเดี๋ยวเราชิมน้ำก่อน
หอมไหมคะโอ้โห
หอมมาก
อร่อยไหม
อร่อยมาก
คล่องคอไหม
คือรสชาติไม่ได้แบบจัดจ้านแบบโอ้โหจนเกินไปแล้วก็มันมีความกลมกล่อมแล้วก็
ค่ะ
ซดแล้วคล่องคอแล้วก็อยากซดอีก
เอ้ยอันนี้ใครมาก็คือต้องทานเลย
ต้องทานนะเดี๋ยวผมต้องชิมหน่อยนะตัวหางวัวเป็นไงครับ
เอาเลย อร่อยใช่ไหม
ละลายในปากเลยอ่ะ
โอ้โห
จริง
ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราสองคนนะคะจะไปมอบป้ายมงคลให้กับคุณไอทางด้านหน้าร้านค่ะกับร้านข้าวหมกไก่สยามที่อร่อยแบบนี้ค่ะไปค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวค่อยมากินต่อ
เฮ้ยเอากลับบ้านเอากลับบ้าน
อร่อยจะตายไม่เอาความอร่อยของข้าวหมกไก่สยามนะคะที่เปิดมาตั้งแต่ปี 2538 ก๊อฟแก๊ปกับเจิ้นเนี่ยอร่อยจนต้องกราบแล้วก็ขอมอบป้ายมงคลค่ะขอเป็นตัวแทนพี่พจน์อานนท์แล้วก็พี่ก้องปิยะนะคะมอบป้ายค่ะการัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ตีความอร่อยนะคะของร้านข้าวหมกไก่สยามค่ะคุณเจิ้นค่ะ
ครับผม
ครับ
เผื่อคนไม่รู้ว่าจะติดต่อช่องทางร้านทางไหน
ง่ายมากเลยฮะนะฮะคุณไอซ์ครับฝากร้านได้เลยฮะ
ครับผม ได้ครับผม
เลิศเลย
เบอร์ติดต่อ084ครับผม711 4711ครับผม
ครับผมนะฮะ
ที่ร้านเปิดปิดกี่โมงนะคะขออีกทีนึง
ครับผมสาขาส่วนใหญ่ก็จะเปิดตั้งแต่7โมงถึง4โมงเย็นครับแล้วก็จะมีสาขาใหม่ที่เปิดตอน9โมงครับผมปิด6โมงเย็นครับผม
ค่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปทานต่อนะครับเดี๋ยวกลับไป
ครับ
ค่ะ
ที่สตูดิโอครับ
ค่ะ
ครับผม